มาคลิปนี้เราก็จะแชร์เทคนิคในการผ่านกิจกรรม REFINE กันนะครับกิจกรรม REFINE อยู่ตรงไหนเข้าไปที่ hotspot ได้เลย แล้วก็เข้ามาที่ผู้เริ่มต้นออกเดินทางตรงนี้นะครับกิจกรรมเขาก็อยู่อันท้ายสุดเลยนะก็คือพาหนะแบลตรงนี้นะครับกดเข้าไปก็จะเจอหน้าต่างของกิจกรรม REFINE แล้วนะครับส่วนกิจกรรมนี้ทำยังไงนะกิจกรรมนี้เขาก็จะรวมแต้ม REFINE ของเราทั้งตัวนะยกเว้นในส่วนแฟชั่นนะครับส่วนแฟชั่นมีอะไรมั่งที่เขายกเว้นนะครับก็จะมีในส่วนหัวใบหน้าปากหลังแล้วก็หางนะครับอันนี้เขาจะไม่นับแต้มรวมนะแต้มที่เขานับก็จะมีแค่ 7 ชิ้นเท่านั้นนะครับก็จะมีแค่โล่เสื้อผ้าคลุมรองเท้าประดับสองข้างและก็อาวุธเท่านั้นนะครับที่เขานับแต้มนะเดี๋ยวเรามาหน้าต่างของกิจกรรมกันดีกว่านะครับจะได้อธิบายง่ายขึ้นด้วยเนาะส่วนกิจกรรมนี้นะครับเมื่อแต้ม REFINE เราครบเท่าไหร่นะเราสามารถรับของรางวัลตามแต้มของกิจกรรมนั้นไปได้เลยนะครับอย่างเช่นอันนี้นะเมื่อแต้ม REFINE ของผมครบ 56 นะครับผมสามารถได้รับตั๋วการันตี REFINE ในส่วนอาวุธบวก 8 ไปได้เลยนะอันนี้ผมเหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับผมก็สามารถรับได้แล้วนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับทุกคนก็คงรู้กันอยู่แล้วแหละในการทำแต้มให้ครบ 84 นะครับก็คือการใส่เซตของ Academy ครบทั้งหมด 7 ชิ้นนะครับแล้วก็แค่ตีบวก 12 แต้มของเราก็ครบแล้วนะครับ84 แต้มพอดีนะครับอันนี้ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วทำยังไงให้แต้มของเรานะครับครบ 90 ก็คือเราต้องบวก 15 ทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับแล้วก็ที่เหลือบวก 12 นะอีก 5 ชิ้นนะครับแค่นี้แต้มเราก็ครบ 90 แล้วนะหรือเพื่อนๆบวก 13 3 ชิ้นก็ได้นะครับแล้วก็บวก 15 1 ชิ้นอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต้มก็จะถึง 90 เหมือนกันนะมาเดี๋ยวเรามาอธิบายในส่วนการทำแต้มให้ครบ 84 กันก่อนดีกว่านะครับเผื่อเพื่อนๆมือใหม่ที่เข้ามาเล่นแล้วทำไม่ถึงนะครับก็ง่ายๆเลยนะเพื่อนๆก็ไปหาเซตของ Academy มาทั้งหมด 7 ชิ้นนะครับ7 ชิ้นมีอะไรมั่งก็จะมีในส่วนโล่เสื้อผ้าคลุมรองเท้าแล้วก็ประดับ 2 ข้างนะครับแล้วก็ในส่วนอาวุธก็เช่นกันนะแล้วก็จะใส่ในส่วนของเซต Academy เหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวผมใส่ในส่วนธนูให้ดูนะก็จะเป็นเจ้าธนูของ Academy ตัวนี้นะครับก็กดใส่เข้าไปนะก็จะเป็น 7 ชิ้นนี้นะทำไมเราต้องใส่ของเซต Academy นะครับเพราะว่าเซต Academy อ่ะมันสามารถ REFINE ขึ้นง่ายเลยครับเพราะมันสามารถใช้ของประเภทเดียวกันในการการันตี REFINE ได้นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเข้าไปที่ REFINE ให้ดูแล้วกันจะได้อธิบายง่ายด้วยนะครับพอเราเข้ามาที่ REFINE แล้วนะครับเราก็กดไปที่แบบปลอดภัยนะนี่นะครับเมื่อเราใส่ไอเทมประเภทเดียวกันเข้าไปแล้วนะเขาก็จะการันตี 100% แล้วนะในการตีบวกนะครับก็ขึ้นบวก 600% แล้วนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆใส่เซต Academy ไม่ใช่อะไรนะครับมันสามารถใช้ไอเทมเจ้า Fantasy Emblem ในการการันตีได้เช่นกันนะแค่นี้ก็การันตีตีบวก 100% แล้วนะครับส่วนเจ้าไอเทม Fantasy Emblem หาได้จากไหนเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงแล้วกันมาเดี๋ยวผมตีบวกให้ดูสัก1คลิกนะครับมันจะได้แต้มครบ 56 พอดีนะก็ขอตีบวกในส่วนเสื้อเกราะไปเลยแล้วกันไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับกดไป ตอนนี้ผมก็ตีบวกเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปที่หน้าต่างของกิจกรรมเขาดีกว่านะครับก็น่าจะผ่านแล้วนะแต้ม 56 นะครับเห็นไหมแค่นี้เราก็ผ่านแล้วนะเราสามารถรับของของกิจกรรมเขาได้แล้วนะครับก็กดรับไป นี่ก็จะได้รับตั๋ว refine บวก8แล้วนะครับทุกคน แล้วทำยังไงให้ refine เราถึง 90 นะครับ เดี๋ยวผมมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆกันนะมาเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคกันดีกว่านะครับสำหรับเทคนิคของผมนะ ส่วนตัวผมก็จะใส่ธนูของเซต Academy นะครับ ก็จะเป็นเจ้าธนูตัวนี้เลยนะ หรือเพื่อนๆเล่นอาชีพอื่นนะครับ ก็สามารถหาอาวุธของเซต Academy มาใส่ได้เช่นกันนะ หรือใครมีอาวุธของ Academy บวก12 อยู่แล้วนะครับ ก็ตีขึ้นบวก15 ได้เลยนะ เพราะว่าในส่วนอาวุธนะครับเราสามารถตีบวกขึ้น 15 ได้นั่นเองนะครับ ส่วนเจ้าเซต Academy หาได้จากไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเผื่อเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นใหม่เขาไม่รู้นะครับ ก็เข้าไปที่ dungeon ได้เลยนะ ก็จะเป็นเจ้าดันลิฟตัวนี้นะครับไหนๆก็มาดันลิฟตัวนี้แล้วใช่ไหมเจ้าดันลิฟตัวนี้นะครับเขาก็จะ drop เจ้าพวกขยะของดันด้วยนะ เจ้าพวกขยะพวกนี้นะครับเราก็จะนำไปหลอมเพื่อจะหาเจ้าไอเทม Fantasy Emblem นั่นเอง ส่วนวิธีการหลอมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงละกันมาเดี๋ยวผมขออธิบายอีกนิดหน่อยนะครับส่วนขยะพวกนี้เขาก็จะ drop จาก monster เช่นกันนะ แต่จะ drop จาก monster ตัวไหนนะครับก็กดไปที่ขยะตัวนั้นได้เลยนะ แล้วก็กดไปที่รูปขยายตรงนี้นะครับเขาก็จะบอก monster ที่จะ drop ขยะมาแล้วนะ เพื่อนๆก็กดไปที่ monster แล้วก็กดไปโจมตีได้เลยนะ ก็จะได้ไอเทมขยะพวกนี้มาหลอมกันแล้วนะครับ มันจะได้ไม่ต้องเปลือง stamina ในการลงดันด้วยนะ โมกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราพาไปที่จุดหลอมกันดีกว่านะ วิธีการไปจุดหลอมก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ กดไปที่แผนที่ได้เลย กดไปที่รูปลูกศรตรงนี้นะครับ กดไปที่ NPC แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับทุกคน พอเลื่อนมาด้านล่างแล้วนะ NPC ที่เราจะไปหลอมก็จะเป็น NPC ตัวนี้เลยนะครับ หรือกดไปที่แผนที่ก็ได้นะ NPC เขาก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะ เพื่อนๆก็กดไปได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมขอกดไปที่ NPC ตรงนี้ดีกว่านะครับ กดไปแค่นี้เขาก็จะวิ่งไปหา NPC ให้เราแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าเตาหลอมขยะแล้วนะ เราก็กดคุยไปได้เลยนะ ก็กดไปที่หลอมไอเทมตรงนี้นะครับทุกคน เห็นไหมเราสามารถใช้ขยะต่างๆนะครับที่ drop จากดันลิฟต์มาหลอมได้นะ หรือขยะจาก monster ก็มาหลอมได้เช่นกันนะครับ ส่วนตัวผมนะครับก็จะมีขยะอยู่เยอะพอสมควรเลยนะ ส่วนเจ้าไอเทม Fantasy Emblem นะครับในการหลอม 1 อันก็จะใช้ขยะอยู่ 400 อันนะ เดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันนี่นะครับพอใส่ไป 400 แล้วก็จะเป็น 100%แล้วนะ ผมก็กดใส่ไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็หลอมสำเร็จแล้วนะ เพื่อนๆก็มากดการปรับแต่งตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการรับแล้วนะ เห็นไหมผมรับเจ้า Fantasy Emblem 1อันแล้วนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งเพื่อนๆสามารถซื้อขยะพวกนี้มาหลอมได้เช่นกันนะ ก็เลือกขยะที่มันถูกๆแล้วกัน อย่างเช่นขยะตัวนี้นะครับ ราคาแค่ 200 เซนนี้เท่านั้นนะ ซื้อมา 400 อันราคาก็จะอยู่ที่ 80,000 เซนนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมหลอมขยะตัวนี้ให้หมดเลยแล้วกัน ดูซิจะได้ทั้งหมดกี่อันนะครับ ก็กดไปตัน max เลยนะ ก็จะอยู่ที่ 1,087 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ กดใส่เข้าไป ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ ก็กดการปรับแต่งได้เหมือนเดิมเลยนะ กดไปนะผมได้มา 10 อันแล้วเพื่อนๆดีกว่าเราไปลงดันนะครับเปลือง stamina ด้วยนะเพื่อนๆก็สามารถไปซื้อขยะมาหลอมได้เช่นกันนะครับจะได้ไม่ต้องเปลือง stamina ในการลงดันด้วยนะจะได้เอา stamina ในการลงดันไปทำอย่างอื่นนะครับมาเดี๋ยวเรามาตีบวกในส่วนเซต Academy กันต่อดีกว่านะครับผมขอตีในส่วนโล่ละกันกดไปนะครับกด refine กดตีบวกอย่างปลอดภัยไปนะเห็นไหมเราก็สามารถใช้เจ้า Fantasy Emblem ในการการันตีได้นะครับกดไป บวก6และบวก7แล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมก็ง่ายๆเลยนะครับก็สามารถตีบวก12ได้แล้วนะสำหรับสายฟรีก็สามารถมาทำตามกันได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาต่อการทำแต้ม REFINE ยังไงให้ถึง90นะครับผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ไหมให้ตีบวกธนูถึง15นะครับแล้วของอีกชิ้นหนึ่งที่เราจะตีบวกขึ้น15คืออะไรนะครับส่วนตัวผมจะตีในส่วนรองเท้าตัวนี้นะก็จะเป็นเจ้ารองเท้าเกี่ยวตัวนี้นะครับทำไมผมถึงตีบวกเจ้ารองเท้าตัวนี้ขึ้นบวก15นะครับเพราะว่าเจ้ารองเท้าตัวนี้มันสามารถตีบวกขึ้น15ได้นะครับส่วนเจ้ารองเท้าของเซตอะคาเดมี่มันตีสูงสุดได้แค่12เท่านั้นนะแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับเจ้ารองเท้าตัวนี้มันราคาค่อนข้างจะถูกด้วยนะเดี๋ยวผมพาไปสร้างละกันมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างรองเท้ากันนะครับก็กดไปที่แผนที่เหมือนเดิมเลยนะกดไปที่ลูกศรตรงนี้นะครับกดไปที่ NPC เลื่อนมาด้านล่างนะครับกดไปที่สร้างอุปกรณ์ตรงนี้นะคลิกเข้าไปนะครับเดี๋ยวมันเดินไปหา NPC สร้างอุปกรณ์ให้เราเลยพอเรามาถึง NPC แล้วนะครับก็กดสร้างไปแล้วก็กดทุกอาชีพได้เลยนะครับเลื่อนมาด้านล่างก็จะเป็นเจ้ารองเท้าตัวนี้นะครับทุกคนเห็นไหมมันใช้วัตถุดิบค่อนข้างจะน้อยเลยนะครับในการสร้างรองเท้าอันนี้1อันนะครับก็จะใช้เซนีอยู่แค่ 54,200 เท่านั้นนะก็ค่อนข้างจะถูกเลยนะครับเดี๋ยวผมกดผลิตให้ดูเลยแล้วกัน ตอนนี้เราก็ผลิตเรียบร้อยแล้วนะทำไมผมถึงแนะนำให้เพื่อนๆครับตัวนี้นะครับพอเราค้ามาแล้วตอนนี้รองเท้าของผมตีบวก4ใช่ไหมพอเรากดตีบวกอย่างปลอดภัยไปนะครับมันก็จะใช้ของประเภทเดียวกันไงก็กดไปนะครับเห็นไหมแค่นี้เราก็ตีบวกอย่างปลอดภัยได้แล้วนะครับเพื่อนๆก็สร้างรองเท้าตัวนี้มาเยอะๆนะแล้วก็ตีบวกอย่างปลอดภัยไปเรื่อยๆนะครับให้ถึงบวก15แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถปลดล็อกแต้ม REFINE ครบ90ได้แล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะรองเท้าตัวนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆตีบวก15แล้วนะมันสามารถลงตลาดกลางขายได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่ตลาดกลางแล้วกันนี่ก็จะเป็นรองเท้าที่เราจะตีบวกขึ้น15กันนะครับเพื่อนๆราคาก็จะอยู่ที่ 157M เลยนะแต่จะขายออกไม่ออกอันนี้ก็จะอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าใครขายไม่ออกนะครับก็จะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะเพื่อนๆก็รู้กันอยู่นะครับว่าต้องทำยังไงนะถ้ามันขายไม่ออกนะครับอันนี้ขอไม่บอกแล้วกันก็คงรู้กันอยู่แล้วนะว่าต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมขอเกินอีกหน่อยนึงแล้วกันส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่อยากตีรองเท้าขึ้นบวก15ก็สามารถตีบวก13ได้เช่นกันนะแต่ต้องตีบวก13ให้ครบ3ชิ้นนะครับ3ชิ้นมีอะไรมั่งนะครับก็แนะนำให้เป็นในส่วนรองเท้า1ชิ้นนะแล้วก็ในส่วนผ้าคลุม1ชิ้นนะครับแล้วก็ในส่วนเสื้อ1ชิ้นละกันที่เราจำเป็นต้องตีบวกขึ้น13นะครับก็ดูที่มันราคาถูกๆเอานะเพื่อนๆเพราะว่าการตีบวกขึ้น13มันค่อนข้างจะง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็น่าจะประหยัดงบในการตีบวกขึ้น15นะแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับมันสามารถขายได้เช่นกันแหละก็ประมาณนี้นะครับในการผ่านแต้ม REFINE ให้ครบ90นะสายฟรีก็สามารถทำได้นะครับก็ค่อยๆทำไปนะเดี๋ยวมันก็ถึงเองนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหรือใครมีเทคนิคที่มันดีกว่านี้นะครับก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะผมจะได้นำไปทำตามมั่งนะครับหรือใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะหรือใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยละกันแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าละกันนะครับบ๊ายบายครับผม